ได้ก็พูดว่า
นี่นะครับหน่อไม้ครับ ชม วิถีชีวิต บ้านๆนะครับ มาพามา เอาหน่อไม้ในสวน นะครับ สวนของเราเอง ซึ่งหน่อไม้ก็เป็นเมนูที่ทำอาหารได้หลากหลายเมนู เยอะมาก มีแต่ หน่อใหญ่ๆ ซึ่งหน่อไม้ชนิดนี้ก็คือจะเอาไปทำเป็น หน่อไม้ดองใช่ไหม ไปทำเป็นหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้ม ซึ่ง นี่เราก็จะทำการปอกไป เพื่อที่จะได้เอาไปง่าย ๆนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็ซึ่งเป็น สวนของเราเองส่วนมากจะเป็น ป่ายางนะครับเป็นสวนยาง แต่สวนยางนี่ไม่ใช่ของเรานะครับ สวนยางเป็นของคนอื่น ร่มรื่นนะครับน่าอยู่ช่วงนี้หน้าฝนก็จะ เขียวมากเขียวชอุ่ม สดชื่น นี่คือส่วนหนึ่ง อยู่ข้างนอกอีกเยอะมากครับ ข้างในยังมีอีกยังตัดไม่หมด